หลังจากที่ใส่เสร็จแล้ว เต้าม่วงคันใหญ่ของเรา 8210 เทอร์โบ อันนี้เป็นเทอร์โบเดิมนะครับ นี่ก็ใส่สปริงซิ่งกับช่างนพพรไปนะครับ ฟังเสียงครับผม โอ้โห โบดังเฉยเลย โอ้ เสียงยังโหดนะพี่น้อง พี่นพมันพังหรือเปล่าเนี่ย
ใกล้แล้ว
<laughs> ใกล้จะพังแล้วเนี่ย เฮ้ยเจ้าของรถมันพังแล้วรถมึงอะ
ว้ายสร้างว่าเลย
<laughs> โอ้ทำไมเสียงอย่างงี้อ่ะโอ้ โหดกว่ารถผมอีกอ่ะ ครับผมคิวต่อไป พี่ใหญ่ หายไปนานเลยคันนี้หายจากช่องผมเป็นนานเลย กลับมารอบนี้เพิ่มความแรงหน่อยฮะนพพรสปริงซิ่งจัดให้
อ๋อขั้วนี้หาย
ขั้วหลวม
อยู่กับขั้วนู้น
นี่ฮะรถจอดนานไปหน่อย นะครับคันนี้ก็จะใส่สปริงนะครับผมใส่สปริง เหมือนกัน อ้าวติดแล้ว อันนี้ไม่ใช่ยังไม่ได้ทำนะอันนี้ นะครับโอ้ย้อนแสงมุมนี้ นะครับ ฟังเสียง ก่อนทำกับหลังทำ ถึงมือหมอแล้ว คนมีของเขารู้กัน นี่ครับ นพพรสปริงซิ่ง เดี๋ยวทำการรื้อ
จางนี่ช่วย
ประกันมันหอดไปพี่
เดี๋ยวรอลุ้นเหมือนเดิม
เดี๋ยวรอลุ้นเหมือนเดิมอีกแล้วโอ้คันของผมลุ้นไปแล้วรอบที่แล้วนะครับผมก็ผ่านแล้วเดี๋ยวมารอของน้องเขา เนี่ยยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
เอ้อ้วนเอาเก้าอี้น้อย
อ้าว ช่างเขาถอดไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> กลับมาคราวนี้หายแล้วสงสัยเอาไปล้างอยู่ครับ อ๋อนี่ฮะล้างอยู่ถอดออกมาแล้ว โอ้ปั๊มใหญ่มากปั๊ม6 สูบ คนมีของเขารู้กัน อ่ะใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรื้อใส่สปริงแป๊บเดียวครับผมแล้วก็จะได้ลองกันละ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหอบไหมคันนี้ อ่ะ มาถึงขั้นตอนถอดปั๊มแล้วครับผมหลังจากล้างเสร็จ ถอดเปลี่ยนสปริงนะครับ
มันได้ไถจังหม่องเลยหม่องดู
จงไว้มันหกซะก่อน
ว่าน้ำไถบ่ท่านบัด
มาดูไส้ไงอู้ดำปึ๊ด
ตาเหลือกตาโคตรอยู่บัด
ธรรมดาครับอันนี้มันใช้น้ำมันเครื่องเลี้ยง
เดียวเลย
ดูสปริงนี่เห็นไหมผมบอกแล้ว
สปริงเล็กมากเลยอะ
บอกว่าเล็กกว่าคันของเวไทย เล็กกว่าคันแดงอีก
เล็ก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 ดูสปริงใหม่นี่ครับผม ดู อัมเบลเลอร์เลย
ดูไหม
สปริงเก่าใหญ่บ่
ดูครับเปรียบเทียบใหม่กับเก่าโอ้โหคนละเรื่อง เดี๋ยวมาดูว่าจะหอบอย่างที่ คิดไว้หรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะว่าช่างก็ไม่มั่นใจเหมือนกันรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับ
มันลุ้นแค่ลูกปืนไม่แตกกันไม่แตกเว้ย
ไม่แตกลูกปืนไม่แตกก็โอเค อ่ะเดี๋ยวรอให้ช่างรื้อแล้วก็ประกอบนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน อ่ะครับผมถึงขั้นตอนการใส่สปริงแล้วใส่สปริงตัวใหญ่เข้าไปแล้วครับตัวเล็กใส่ยังครับ
ตัวเล็กอย่างเดี๋ยวใส่ที่หลัง
อ๋อ
มันจะได้ตัวนี้ไม่ดิ้นไงไม่หลุดง่ายๆ
นี่ครับ ใส่มันก็เหมือนกันนั่นแหละครับปั๊มเหลี่ยมระบบเหมือนกันแต่ว่ามันต่างกันแค่ลูกสูบ
เหมือนกันครับ
นะครับ
สปริงก็เหมือนกันแหละแต่ที่แพงกว่ากันนี่คือ
สปริงเท่ากัน
ทำยากกว่ากัน
อ๋อ
หกสูบมันแคบมันทำยากมันลื้อเยอะอะไรเงี้ยประมาณนั้น
6 สูบมันทำยากนะครับก็เลยค่าแรงก็เลยเพิ่มขึ้น500
ใช่
แต่ว่าผมดูแล้วมันคุ้มนะ ปีหน้าผมว่าปรับราคาใหม่ดีกว่ามั้ง
เหลือ1,500
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไม่มีงาน
<laughs> เดี๋ยวไม่มีงานนะเดี๋ยวจะให้ ไอ้กัวแขกทำแข่งนะเนี่ย อู้ยากครับเอาจริงๆนะนี่ยากดูดิครับรื้อออกมาหมดเลยใครเขาจะไปใส่ถูกกันเนี่ย ต้องเฉพาะทางจริงๆนะครับถึงจะทำได้ นะครับอยู่ในขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับ ใส่สปริงตัวใหญ่เข้าไปแล้วเหลือสปริงตัวเล็ก นี่สำคัญตรงน็อตตัวนี้ครับ ถ้าไม่ชำนาญนี่รับรองว่าหล่นลงไปนี่เรียบร้อยครับผม
ปล่อยมันหัว
ใช่โอ้ปล่อยได้งานเกษตรใหญ่ทิ่มเข้าไป
น็อตตัวล็อกสปริง
นี่ มันจิ้มไปมองไหนเลย
ขอสอบถามนิดนึงนะพี่
ครับผม
ไอ้มันมีข้อดีข้อเสียไหมถ้าใส่สปริงแต่งอย่างนี้
ข้อดีก็อัตราเร่ง อัตราเร่งดีขึ้นอยู่แล้วครับ ข้อเสียถามว่ามีไหมผมว่ามันมีทุกสปริงเลยเนาะข้อเสีย
อืม ครับ
แต่ไอ้ข้อเสียของเราบางคนก็บอกว่าโอ้ยรอบสูงเดี๋ยวก็พังไวผมว่าอันเนี้ยมันอยู่กับคนขับด้วยเนาะ
อยู่ที่คนขับเนาะ
ใช่ถ้าเรารู้ว่าเราได้อัตราเร่งขึ้นมาในรอบที่เราใช้งานอะถ้าเราขับใช้งานเหมือนเดิมเราไม่ได้ตะบี้ตะบันเหยียบมันบนถนนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไร
ย่าเอ้ย
ครับ
ทีนี้ถามว่าพังไม่พังผมว่ามันก็อยู่กับคนขับด้วยแหละสปริงเดิมมันจะพังมันก็พังอะถ้าเหยียบไม่ยกมันเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ มันก็เหมือน ใช่ มันอยู่ที่ใจชอบด้วยเนาะ
ใช่ แต่ว่าประโยชน์ผมมองว่ามันคุ้มอะ
ถ้าขับให้มันพังรถเดิมมันก็พังผมอ่ะ
ใช่ใช่ มันอยู่ที่เราแหละเราเลือกจะขับแบบไหนมากกว่า
ใช่ เออ ใช่ครับ นี่นะครับผม แต่งให้มันแรงนี่ มันก็มีข้อดีนะครับ แล้วมันก็มีข้อเสียด้วย แต่งให้มันแรงนี่ รถแรงนี่ขับเบาก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่
ขับแรงก็ได้ แต่รถไม่แรงล่ะ
เวลาที่ต้องการใช้แรงมันไม่มีไง
มันไม่มีใช่ไหม
<laughs>
มันต่างกันตรงนี้แล้วเนาะ
ใช่ไอ้รถแรงอะเราขับธรรมดาเหมือนรถธรรมดามันก็ขับได้
ใช่
แต่มันอยู่ที่เราแหละจะขับแบบไหน
ใช่
แต่ถ้าเกิดรถที่มันไม่แรงอะต้องการกำลังในโหลดที่เราต้องการอย่างที่รถแรงเขาทำกันมันทำไม่ได้ไง
ที่เราต้องการอย่างมันติดลมอย่างนี้เนาะเราจะเค้นเอากำลังมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ บางทีบางรอบที่เราต้องการมันไม่มีมันก็ทำไม่ได้อยู่ดี
นี่นะครับ ฟังไว้นะครับผม
หยุดแรงอยู่มันเปิด
มันมีข้อดีข้อเสียหมดแล้วครับ ทุกอย่างรถเดิมก็มีข้อเสียนะครับ
ใช่
ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ
เขาเติมเองแต่ว่าก็จะออก
อ่ะไปถึงไหนแล้วใส่สปริงตัวเล็กแล้วเหรอครับ
กำลัง
อ่ะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ
ตัวใหญ่เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับ
ตัวเล็ก
เหลือตัวเล็กคราวนี้
แต่ว่ามือมันเหนืดกะโทษที่
อันนี้ถอดออกมาเปลี่ยนนะครับ
น้ำมันส้มส้ม ธรรมดาละ
อันนี้ต้องดัดใช่ไหมครับ
ใช่ต้องดัดเพราะว่านี่ผมยังไม่ได้ดัดมา เราเก็บมุมมันเพื่อหลบมุมชนอ่ะพูดง่าย
อ๋อไม่ให้มันเบียด
ใช่ครับเพราะว่าขนาดสปริงมันเพิ่มขึ้น
นี่ครับ อันนี้ช่างเขาไม่ได้กักนะพี่น้อง ดูได้หมดใครจะไปลอกเลียนแบบก็ได้สปริงเอาไปขดเอาก็ได้นะ <laughs> ใช่ไหมพี่
ธรรมดาครับเยอะแยะสปริงเหมือนกันแล้วมันอยู่
เยอะแยะ
สปริงก็คือสปริงอ่ะหน้าที่ของมันอ่ะแต่มันอยู่ที่ว่าความเข้าใจของเราในการให้มันทำงานแบบไหนมากกว่า
ครับ
เออ
นี่ครับใส่แล้ว นี่ขั้นตอนสำคัญคือการใส่นะครับ ไม่ใช่ การถอดนะการใส่ แล้วก็ใส่สปริงสองตัวนี้เสร็จก็จะไปประกอบขึ้นรถแล้วก็สตาร์ท ฟังเสียง ไอแรงแรงแน่นอนครับ แต่มาลุ้นกันว่าจะหอบหรือเปล่าคันนี้
วอร์มเลยเจ้าของรถอ่ะคันใหญ่ด้วย
คันวอร์มเลยใช่ไหม
<laughs> วอร์มรอได้เลย โอเคเดี๋ยวปิดฝาหน้าได้
เรียบร้อยครับผมรอประกอบครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมตอนประกอบครับพี่น้อง ขั้นตอนการประกอบแล้วครับผม นี่ครับโอ้รับรองว่าเอี่ยม เช็ครั่วซึมให้ด้วยนะครับไม่ใช่ใส่แต่สปริงนะ เช็ครั่วซึมทุกจุด ผมว่าคุ้มค่าครับผม ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ไม่รู้ว่าใครจะคิดยังไงนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าคุ้ม นี่ครับราคา 2,500 เนี่ยเช็ครั่วซึมให้ทั้งปั๊มเลยครับ แทบจะเหมือนเช็คปั๊มอ่ะดูพี่เขาทำแล้ว แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ตอนที่พี่เขาทำเพราะว่าถ้าถ่ายมันนานครับ เป็นชั่วโมงนะครับปั๊มตัวนี้ทำน่ะ ครับผมหลังจากที่ประกอบปั๊มเสร็จนะครับ เหลือปิดฝาตัวนี้ แล้วก็จะมาสตาร์ทฟังเสียงครั้งแรกกัน ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เอาครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงครั้งแรกกัน ตึม โอ้โห เสียงสุดยอดเลยอ่ะก็หืมมาก โอ้โห เสียงอย่างเอาเลยอ่ะ ลั่นมากครับผม เหมือนรถคนละคันเลยอ่ะ นี่มัน 8210 นะน้อง ทีเด็ดนะเต้าม่วงเต้าม่วง นี่ครับคือสตาร์ทครั้งแรกเลยนะครับนี่ พี่นพมันพังหรือเปล่าเนี่ย
ใกล้แล้ว
<laughs> ใกล้จะพังแล้วนี่ เฮ้ยเจ้าของรถมันพังแล้วรถมึงอะ
ว้ายมันดังว่าเลย
<laughs> โอ้ทำไมเสียงอย่างงี้อ่ะโอ้ โหดกว่ารถผมอีกอ่ะ เสียงนี่บอกเลยว่าโหดกว่ารถผมอีกอ่ะ โอ้ เสียงยังโหดนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเอาออกไปวิ่งลองดูครับผมว่าจะเป็นยังไง เสียงยังลั่นเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้อง ฮะเดี๋ยวน้องเขาจะเอาไปลองข้างนอก เดี๋ยว อ้าวออกมาสู่แสงแดดแล้วครับ โอ้โห
โบดังเฉยเลย
ขนาดโบเดินดังๆอ่ะ เดี๋ยวรอให้น้องเขาวิ่งกลับมา เอาครับผมนี่แหละครับหลังจากที่ใส่เสร็จแล้ว เต้าม่วงคันใหญ่ของเรา 8210 เทอร์โบ อันนี้เป็นเทอร์โบเดิมนะครับนี่ก็ใส่สปริงซิ่ง กับช่างนพพรไปนะครับ ฟังเสียงครับผม เป็นไงครับโอ้โหเสียงยังโหดอ่ะ บอกเลยว่า เสียงยังโหด นี่ครับเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟัง เป็นไงครับใส่แค่สปริงซิ่งนะครับ โอ้โหเสียงยังโหด บอกเลยว่า โอ้โหดจริงครับผม